มาดูฝั่งนี้ครับ ครึ่งเวลาหลังเดอะก๊อต หนองหลวงได้บอลทาง หมายเลข7นะ ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้หมายเลข7มาที่หมายเลข7ครับเดอะก๊อต เดอะก๊อตนี่พัทวดีชื่นบางบ้าเปิดมาติด กองหลังฝั่งนี้ครับปริยลักษณ์รอดปันนาเปิดไป สุภาพรสมทองอ้าวโดนลุมสุภาพรยังได้บอลอยู่ครับ สุภาพรสมทองให้พัทวดีชื่นบางบ้า พัทวดีเปิด เอาตรงนี้หนองหลวง บล็อกไว้ได้ครับตรงนี้ หมายเลข8สาวนีนวลพุ่มครับ สาวนีพาบอลบนหลอกมา เดี๋ยวมาติดหมายเลข6ฝั่งนี้ครับ อาทิตยาพวงทอง แรง ทำไมยิงครับ โอ้โหเกือบไปครับ ถึงเวลาหลัง แต่ก็ไม่ทราบเพราะเพิ่งจะมาถ่ายคู่นี้ แต่มุมของทางฝั่งหนองหลวงเอ โดยหมายเลข5ครับ โดนเคลียร์ออกมา หนองหลวงเอยังได้บอลอยู่ครับ เปิดไปติด หมายเลข10ฝั่งโน้นครับ ศิริรัตน์อยู่อ่ำ มาให้กับพัทรวดีชื่นบางบ้า ไหลออกขวามา กับหมายเลข6เคาะคืนเลยพัทรวดี พัทรวดีล็อกเข้ากลาง เล็งเลยเปิดโอ้โหลูกนี้เข้าฮอตไม่โดนครับแม่ หมายเลข8สาวินีนวลพุ่มครับ แล้วผู้ตัดสิน อรรถพลศรีมนักปานุเวศหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง ผลปรากฏว่าใครชนะเดี๋ยวถามผู้ตัดสินดูครับ ฝั่งนี้เริ่มนะครับ